เดี๋ยวฉันจะโอนให้เด้อ ใช่ เน็บ
อนไม่ได้ เพราะใจ
เออ
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ไป
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า จะรับได้ไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียงนิดนึง
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
ไม่มีน้ำใจจะน้อย
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่าไปเจอมันดัก
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกมาจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
ไม่รู้จักเว้ย
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เมื่อไม่มีรักตอนนี้ก็รักน้องเจ็ดอยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิออกไป
ไปไปก็ได้
ไป โอ้ยไม่ออกไป
อืม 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 ดอน กินไม่เลือกนิวจิ๋ว
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอ่ะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอ่ะ แย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอ่ะ ก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอ่ะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ
ในฐานะ
อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด สี่จี นะคะคุณ
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะวะ
พี่แบงค์วงแคสไม่แบงค์วงแคส
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ทีมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะไอ้ขี้งก
อืม
ใช่ที่
ชอบแบงค์วง ไม่แบงค์วงแคสวิ่ง
ไปเลย
แบงค์วงแคส เพลงนี้ขอใช้น้ำตาแพ้วงเคลียร์เก่งมาก
อันธพาล นิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัว
อันธพาลขอใช้น้ำ เพลงนี้ขอใช้น้ำตานี่เก่งมาก บิง รักพี่แบงค์ตลอดรักแบงค์วงแคท เออไอ้แบงค์ แฟนพี่แบงค์ ครั้งเดียว